ก็คือเรามีการทำ mapping เครือข่าย โดยเฉพาะคนในชุมชนให้เล่าเรื่องแล้วก็มีการไปเชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยก็ดีนักวิชาการก็ดี แล้วก็ทุกภาคส่วนในพื้นที่ อันนี้ก็คือการสร้างเครือข่ายในการที่จะใช้สื่อเนี่ยในการขับเคลื่อนเพื่อเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานะคะ เพื่อที่จะสร้างนิเวศสื่อที่ดีนะคะ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญมากเลยเรื่องของการสร้างนิเวศสื่อโดยการใช้เครือข่ายที่มาจากหลากหลายภาคส่วนที่มีศักยภาพนะคะ แล้วก็ มีเรื่องของการ พูดถึงเรื่องของ WeChat พูดถึงเรื่องของแพลตฟอร์มอะไรที่เป็นของต่างชาติ แสดงว่าคนที่ทำทีมที่ทำเนี่ยรู้ถึงกลุ่มเป้าหมาย รู้เรื่องของ Social Marketing ว่าเราจะใช้ Channel ช่องทางไหน ถ้าเราจะสื่อสารไปยังต่างต่างชาตินะคะ แล้วก็ วิธีการในการนำเสนอ pitching งานเราโอเคมากคือ mood and tone ทำให้ดูน่าเชื่อถือมากๆค่ะ ก็ชื่นชมตรงนี้แล้วก็ เชื่อว่าถ้าได้เข้าไปพิจารณาก็จะให้นะคะ
อื
ขอบคุณค่ะ
ม